ขออนุญาตแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ ท่านที่จอดรถไว้ฝั่งนู้นนะคะแหมขั้นขั้นรายการได้ดีมากเลย ทะเบียนรถกคแปดสองสามเก้าสตูล Honda Civic ค่ะรบกวนเลื่อนรถด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะแหมขั้นได้ถูกจังหวะมากเลยนะ มีท่านไหนจอดรถอยู่ตรงนั้นนะคะ ขออนุญาตเลื่อนรถด้วยค่ะกคแปดสองสามเก้าสตูล Honda Civic นั่นเองนะคะ ปรากฏว่าอ้าวเป็นของทีมงานไม่ใช่ใช่ไหมคะเอาล่ะในตอนนี้พร้อมกันหรือยังถามจริงๆว่าพร้อมไหม ไม่เชื่อ พร้อมทำงานแล้วด้วย ถ้าเกิดว่าพี่ยิ้มถามอีกรอบนี่คือจะโดนแล้วนะ จะโดนแล้วนะอ่ะในขอเสียงกรี๊ดดังๆ สุดชีวิตต้อนรับคชาได้ไหมคะ โอ๊ย เดี๋ยวค่ะ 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 อันนี้กรี๊ดไล่ให้ลงไปได้แล้วใช่ไหมอ๋ออ๋อใช่ด้วย โอ้โห แฟนคลับก็มาจริงเสียงจริงด้วย ถ้าพร้อมแล้วค่ะ ต้องบอกอีกนิดนึงว่า ก่อนที่เราจะไปฟังมินิคอนเสิร์ตจากสุดหล่อของเราคชา นนทนันท์ค่ะ ตอนนี้มีหลายคนกำลังเดินช็อปไปด้วยสนุกสนานเพลิดเพลิน ยังไงใครที่อยู่ในซอยกำลังช็อปอยู่เดี๋ยวเรียนเชิญที่ด้านหน้าลานเวทีตรงนี้ด้วยค่ะมินิคอนเสิร์ตกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว และขออนุญาตฝากอีกนิดเดียวเท่านั้นสำหรับท่านที่ช็อปตอนนี้ระวังมิจฉาชีพด้วยค่ะ ขอเสียงกรี๊ดและปรบมือต้อนรับคชา นนทนันท์ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ อ่ะ แค่อยากจะลองถามดู ที่ไม่มีใคร เป็นโสดมาจนทุกๆวันนี้เฝ้ารอผู้ชายแสนดี ให้คุณทุกอย่าง รูปแบบเหมือนกับพระเอกในหนัง ผมก็พอเข้าใจ ไม่ว่าใครๆ ก็อยากจะพบแต่สุขสมหวัง แต่ว่าปัญหาที่มี ผู้ชายดีๆ ใครๆก็จองไปหมดแล้ว อย่าเพิ่งรีบเสียใจ ของดีๆยังมีอีกตรงนี้ท้าดา เลิกเสียดายความโสดลองเปิดใจ ดูสักครั้งโอ้ แม้ไม่ค่อยหลอกแต่คุณไม่ต้องไปรอไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องไปแย่งใคร ไม่ดีพร้อมทุกอย่างไม่เหมือนผู้ชายแบบนั้นถ้าคุณฝันใฝ่ แต่ให้คุณหมดเลยได้ถึงใจ โอ้ โอ้แต่ให้คุณหมดเลยได้ถึงใจ โอ้ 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 yeah คุณอย่ามัวแงนมองให้ช่วยก้มลงมา มองคนธรรมดาคนนี้ผู้ชายในชีวิตจริง ที่ไม่สูงไปกว่าว่า ทำดี เพิ่งรีบเสียใจ ของดีๆยังมีอีกตรงนี้ถ้าดา เลิกเสียดายความโสดลองเปิดใจ ดูสักครั้งอ้าวมาไม่เคยลองแต่คุณไม่ต้องไปรอไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องไปแย่งใครไม่ดีพร้อมทุกอย่างไม่เหมือนผู้ชายแบบนั้นที่คุณฝันใฝ่ แต่ให้คุณหมดเลยได้ทั้งใจ Yeah, yeah. ท่อนสุดท้ายแล้วใครอยากลงจากคานร้องพร้อมๆกัน ไม่ต้องไปแย่งใครไม่ดีพร้อมทุกอย่างไม่เหมือนผู้ชายแบบนั้นที่คุณฝันใฝ่ แต่ให้คุณหมดเลยได้ทั้งใจ ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องไปแย่งใครไม่ดีพร้อมทุกอย่างไม่เหมือนผู้ชายแบบนั้นที่คุณฝันใฝ่ แต่ให้คุณหมดเลยได้ทั้งใจ แต่ให้คุณหมดเลยได้ทั้งใจ ให้ผมมาละ ขอบคุณครับ ขอบคุณฮะ ขอบคุณด้านซ้ายขอบคุณตรงกลางขอบคุณด้านขวานะครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอพื้นที่ให้ได้พูดบ้าง นะฮะสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคชา นนทนันท์นะครับ ยินดีวันที่เธอได้บอกลาวันที่เธอได้บอกมาว่าถึงเวลาต้องไปมันยังไม่ทันเตรียมตัวยังไม่ทันได้เตรียมใจ อยากจะหยุดอยากจะฉุดรั้งเธอเอาไว้แต่เข้าใจและรักเธอ เลยต้องยอมปล่อยเธอไป มันลำบากลำบนทุกทนแทบไม่ไหวห้ามใจไม่ให้พบเธอโอตาหลับขับตานอนก็ยังคงละเมอคิดถึงเธอทุกคืนใจมันหายทุกครั้งที่รู้ว่ามันคือเรื่องจริงตอนฉันตื่น ทนแทบไม่ไหวมีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำ และเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอ ทำคือลืมลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอลองดูไหมรู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหนจะได้ลงรักฉันไหมอีกครั้ง Oh, oh. ก็ยังจำเรื่องราวดีๆที่เรามีให้แก่กันเหมือนฝันฉันประทับใจฉันจะจำทุกไม่จะเก็บทุกและหนูไว้ไม่มีวันลืมเธอยิ่งรู้ว่าเธอยังรักและยังเป็นห่วงกันมันทำให้ฉันเพ้อเจ้อทนแทบไม่ไหวมีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำและเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำคือลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอลองดูไหมรู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหนจะได้ลงรักฉันไหมอีกครั้ง เหมือนมีพี่สแตมมายืนอยู่ด้วยสุดท้ายช่วยกันมีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำและเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำคือว่าลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอลองดูใหม่รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหนจะได้ลงรักฉันไหมโปรดลืมลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกัน ตอนนี้ฉันเข้าใจรู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหนฉันคงเป็นไม่ไหวแม้ต้องการแค่ไหนโดยเฉพาะผู้ชายอย่างฉัน โอ้ จะลืมใครโอ้ยไม่พูดแล้วเฮ้ยเนี่ยพอดีเราคิดมุกมาเนี่ยกะว่ามันจะต้องพูดได้ต่อเลยเนี่ยไม่ได้แล้วอารมณ์ไม่มารอเวทีหน้าแล้วกัน ล้อเล่น ลืมแล้วไงจะพูดอะไรไง ซักซ้อมมาอย่างดี อะไรนะครับ อะไรนะ ร้องใหม่จะได้นึกออกแม่ก็เอาคุ้มเลยนะแม่คุณ ครับ ความจริงพอจบเพลงนี้ผมไม่ได้เตรียมไว้นะว่าผมจะพูดอะไรต่อเอาเป็นว่า ขอเล่าแล้วกัน เมื่อวาน ไปถ่าย เอ็ม วี มาครับ พูดโดยไม่ได้ปรึกษาโปรโมเตอร์เลยว่าข้างเวทีเขาให้พูดได้หรือยัง ไม่รู้แหละพูดไปแล้วไปถ่าย เอ็ม วี มาครับแล้วก็ คิดว่าเร็วๆนี้น่าจะได้ฟังกัน ได้ชม เอ็ม วี กันด้วย ไปไปรอลุ้นเอา ได้คืบจะเอาสองนะพวกเธอเนี่ย นะฮะ เร็วๆนี้จะมีเพลงใหม่ให้ได้ฟังกันติดตามเตรียมตัว เพลงสุดท้ายแล้วของผม พวกคุณรู้ไหมมันมันทรมานใจผมมากทุกครั้งเลยนะว่าเวลาที่จะต้องบอกว่ามันคือเพลงสุดท้ายแล้วอ่ะ เพราะสำหรับนักร้องหลายๆคนรวมถึงตัวผมด้วยอ่ะเวลาขึ้นมาบนเวทีอ่ะแค่ สามสี่ เพลงอ่ะแล้วได้มาแบบสนุกอย่างเงี้ยมันไม่พอจริงๆ อะไรนะ จะตามไปนครสวรรค์พรุ่งนี้เหรอ ไม่ได้ไม่ได้อยู่กับวันนี้ก่อนฮะอยู่กับ SudsapdaShoppingMarket กันก่อนก็วันนี้อยู่กับผมอีกหนึ่งเพลงแล้วก็ต่อด้วยเพื่อนผมนะครับเต๋า เศรษฐพงศ์เดี๋ยวจะมาร้องต่อ ล่าสุดอยู่บนทางด่วนไม่รู้ถึงหรือยัง ทางด่วนนู่นนะวงแหวนรอบนอกอะ โอเคสวัสดีครับ เดี๋ยวไปฟังเพลงสุดท้ายพร้อมๆกัน อะไรอะเร็วไปเหรอ ไม่ได้หรอกมีธุระที่อื่นต้องทำเหมือนกัน ฟังเพลงสุดท้ายพร้อมๆกันครับ ตอบได้ไหมว่าได้ไหม ร้องได้ร้องแฟนของผมเองเนี่ยแหละครับ
แฟนนะแฟนนะเป็นแฟนนะ
แล้ว เราเขียนเพลงให้เธอเลยนะเธอไม่ดีใจเลยเหรอ
หยอดได้เป็นหยอดเออคชาแล้วเพลงพี่ล่ะครับ
อะไรนะครับ
เราไม่เราเพลงพี่ล่ะ
พี่มีแฟนหรือยังครับ
พี่โสด
อ่าโอเคพี่ไปรวมกับพวกเขาได้เลย
โอเคค่ะโอเคพี่ต้องลงไปข้างล่างอ่าเป็นแนวแบบปั๊บแบบสนุกสนุกโยกโยกอะไรแบบนี้นะใต้ความโสดแล้วจริงๆอ่ะโสดหรือเปล่า
ใช่ครับ ครับผม โสดไหมอ่ะ
อ่า โสดโสดนะโสดเนาะ โอเคโอเคเราข้ามคำถามนี้ไปโอเคเรา
ทำไมดูทำไมดูเจิดๆทุกคนแบบ
โสดโสดแต่หน้าแบบอะไรยังไง
เหมือนเหมือนเหมือนมีมวลอะไรบางอย่างมาปกคลุม
อ่ะอย่างนี้วันนี้ถือว่าเต็มอิ่มนะบางคนบอกว่าคุณพี่ร้องคชาร้องต่ออีกสักเพลงได้ไหมใจเย็นๆพรุ่งนี้ได้ข่าวว่ามางานด้วย
ครับ มาครับ
มาทำอะไรครับ
มาขายคอลเลกชันตัวเองครับมาเป็นพ่อค้าหนึ่งวันครับ
ว้าวซอยไหนมาแล้วอยู่ซอยไหนครับ
อ้าวอยู่ซอยไหนไม่ได้คุยกันไว้
ไม่เป็นไรแต่มาแน่นอนพรุ่งนี้
มา ลองเดินหาดูครับบูธ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ครับ
มาแน่นอนมาแน่นอน
ออกออกกำลังกายไปในตัวถ้าหาไม่เจอ
ครับคอลเลคชันเป็นยังไงบ้างครับคอลเลคชันของเรา
ก็เป็นแบบที่ผมใส่อยู่นี่เลยครับ
โอ้โหหอมมากเลยอ่ะ โอ้โห ต้องซื้อละอุดหนุนนะพรุ่งนี้นะมานะเดี๋ยวมาช็อปกันเพราะว่าคชามาแน่นอนพรุ่งนี้กี่โมงกี่โมง
มาครับ เวลา สิบสามนาฬิกาครับหรือบ่ายโมงตรงครับผม
อ่าในใครไม่มางอนนะเพราะว่าบอกแล้วว่าถ้าไม่มาคือไปหาศิลปินคนอื่นแน่นอนงอนนะงอนนะ อ่า มานะมานะโอเคอะไรคะ
บางคนถึงก็กัดฟัน
มีรูปมีรูปโชว์ด้วยอ่ะสุดท้ายก่อนจากการคชาครับอยากให้ฝากผลงานช่วงนี้มีอะไรให้เราติดตามบ้างครับ
ครับ ก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับก็ตอนนี้มีซิงเกิลครับชื่อเพลงใต้ความโสดนะครับก็ลองไปหาดูกันได้ใน YouTube นะครับ ใน ใน channel ของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy Official ครับแล้วก็พรุ่งนี้เจอกันเวลาบ่ายโมงตรงนะฮะที่บูธของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy มาขาย Collection Smiley House นะครับ
อืม
แล้วก็เร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่ให้ฟังครับ เอ็ม วี ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ครบถ้วนทุกอย่าง
อ่าฮะ โอ้โห
เดี๋ยวไว้เจอกัน
แต่บอกไม่ได้ว่าเป็น เอ็ม วี อะไรยังไงต้องอุบไว้ก่อนนะนี่ถือว่าบอกแบบที่แรกสดๆร้อนๆเลย
ยังยังยังครับอุบไว้ก่อน ใช่ครับ
อ่าโอเคค่ะวันนี้ถือว่าเต็มอิ่มกันแล้วนะ พรุ่งนี้มาไหมพรุ่งนี้มาไหมขอเสียงหน่อย
อะไรนะฮะอะไรนะฮะ ปกติเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยคนไม่เยอะขนาดนี้นะ ทำไมวันนี้รู้สึกพิเศษจังเลยเนี่ยฮะ อ๋อแฟนคลับตะโกนบอกมันใจกลางเมือง แหม่แหม่แหม่ นะฮะเมื่อกี้ศิลปินคนแรกที่ร้องไปนี่ชื่ออะไรนะ อะไรนะครับนอกจากเขามาขายเพลงแล้วเขามาขายเสื้อให้พวกคุณหรือเปล่า อะไรนะ อะไรนะครับ ฮะ เราจะมาขายเสื้อพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไปขอนแก่นไม่ได้มา ถ้าใครใจดีซื้อฝากทั้งตัวสองตัวก็ได้ แต่บางลายบางลายผมก็มีไว้แล้วที่บ้าน นะเอาลายที่ผมยังไม่มีแล้วกัน ที่งานสุดสัปดาห์นี้ใช่ไหมเดี๋ยวจะมาขายใช่ไหม วันนี้ก็มีคนอะไรนะครับ ยังไม่มีลายไหนเลยครับลายเธอไงครับยังไม่มี ได้แล้วเว้ยหนึ่งที อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนจากร้องเพลงไปเล่นตลกแล้วมา <laughs> อะไรนะครับ โอ้โห ข้างหน้าอย่าจิกหัวกันนะฮะ อย่าจิกหัวกันนะครับวันนี้ก็ดีใจมากนะครับตอนแรกนึกว่าจะมาไม่ทันซะแล้ว ยิงตรงมาจากพัทยานะครับผมว่ายน้ำมา ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากนะครับที่ยังรอผมอยู่นะฮะ ก็ขอบคุณมากครับครั้งต่อไปนะครับ อะไรคือคำว่าแห้งแล้งของคุณ ในนิยามของแฟนคลับ
แห้งแล้งก็คือไม่มีน้ำไง
จะตอบดีๆเปล่า ตอบตามความเป็นจริงไม่มีน้ำตอบว่าแห้งแล้งแล้วมันเกี่ยวอะไรพูดออกมาทำไม
ไม่จบ
เดี๋ยว อ่ะพูดอ่ะต่อต่อ
เพราะมันไม่มีน้ำเรือก็ไปไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เรือเรือคืออะไรครับเรือคืออะไร อธิบายให้กับแฟนๆที่เขา พี่ไม่เข้าใจ
เดี๋ยวเราคุยไลน์คุยกันแล้วกัน
ผมก็ยังไม่รู้ ว่าแห้งแล้งแล้วไม่เกี่ยวอะไรเกี่ยวกับเรือเรือ เรือล่องไม่ได้ Google เหรอ ถามมากูเหรอ เมื่อกี้ให้ขึ้นมาพูดแล้วจะมาไลน์บอกไลน์บอกอะไร ศูนย์แปดหกอะไรครับ อะไรนะอะไรนะ อะไรอยู่ดีก็แห้งแล้ง เรือเดินไม่ได้ ไอเรือแล่นไม่ได้ เรือแล่นไม่ได้ใครเข้าใจบ้าง ไอ้นี่ไม่ได้แอปนะแต่ไม่รู้จริงๆ มันคืออะไร มันย่อมาหลายคำมาก เรือ มันชิปไม่ได้ มันไม่มีโมเมนต์ ของนี้มันอยู่ที่ใจครับผม ใช่ ตอนนี้รู้ว่าอยู่ด้วยใจทั้งนั้นเลย ไม่ค่อยมีหรอกนะครับ น้อยใจไหมน้อยใจไหม ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ อะไรนะ อยู่ดีก็มาปางห้ามญาติบอกจะร้องไห้แล้ว ใจเย็น ร้องเพลงกัน โอเค โอเค ทีนี้ไล่ไปร้องเพลงเลย พวกของปลอมๆอย่างฉัน ใช้ทดแทนเท่านั้น รู้สึกน้อยใจขึ้นมาทันที สองเพลงแรกที่ร้องไปไม่กรี๊ดดังเท่านี้เลย ล้อเล่นนะครับล้อเล่นแซวเล่นนะขำๆนะครับวันศุกร์ก็อยากให้มีความสุขกันทุกคนนะครับผมพรุ่งนี้จะได้หยุดพักผ่อนไงนะ ก็มาเจอหน้าของผมแล้วก็ได้ไปนอนหลับฝันดีฝันร้ายก็แล้วแต่ ใบหวยได้ก็ดีไปนะครับ อะไรนะครับ เริ่มเริ่มจะขอเยอะแล้วฝั่งนี้นะครับก็ร้องเพลงเถอะมา ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำไมเธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า อยู่แล้ว เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อนตอนนี้ว่า ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้ มาขอก่อนเลยตอนนี้ ตรงนี้วะเนี่ย คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ เก็บอาการเอาไว้แม้ใจจะสั่นระรัว อยากจะให้ดอกฟ้าเอ็นดูมาว่าสักตัวก็ไม่กล้าเอ่ยออกไป พร้อมกันแล้วเมื่อเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อนขอบคุณครับขอบคุณครับว่าฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กิน ไม่นอน อย่าบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้ไปไม่ถึง อ่ะ เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจเอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนัก เยี่ยมมาก ใจมันตะโกนว่า พอเจอจริงๆได้แต่ หลงรักเธอจนหมดใจฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อย่าบอกเธอสักครั้งเพราะเธอนั้นขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ แพ้เต็มเต็มพูดตรงตรงใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงลงหลงรักเธอจนหมดใจ ขอบคุณครับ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  ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับกลับแล้วครับ
น่าจะห้าเดือนได้ เฮ้ยอย่าเบียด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  เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อ๋อจะขอจะจะแตะส่วนบุญใช่ไหม
ไล่ฝั่งนู้นอยู่เดี๋ยวมา
ได้เดี๋ยวพี่แตะให้ อยู่ตรงนั้นไปนะ
แต่ว่าคาถาโกรธพี่ โอ้โห โอ้ความนกนี้
เดี๋ยวพี่แตะให้ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่แตะให้
ไม่เดี๋ยวน้องเอื้อม
เราเดินไปหาใจเย็นๆ
พี่นั่งได้พี่นั่งได้ ข้างหลังเห็นไหม ข้างหลังเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไปไล่ไป
เออ
ระวังตกอย่าเบียดกัน
ข้างหน้านั่งหน่อยก็ได้เนาะข้างหลังจะได้เห็นดีจังเลย อ่าเดี๋ยวแปะก่อนเดี๋ยวแปะก่อน น่ารัก
ใครยังไม่ได้แปะ
มือสั้นเอามาก้มให้ มิมค่ะ เดี๋ยวเรานั่งให้เดี๋ยวเรานั่งให้ ถึงไหมถึงไหม
กันกันกันออกไปทีสิ
มึงพี่คา
ตัวเล็กมา อย่าไปเบียดอย่าไปพิงนะครับ
นี่ไงอันเดี๋ยวมันไม่ถ่ายรูปกลัวกลัวกลัวเขากลัวเขากลัวกลัวผู้ชาย เฮ้ยเราแบบส่องไฟให้ไหมอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
ไฟให้หน่อย
เดี๋ยวนะ
หล่อมากเลย ครับเป็นเด็กดีนะตั้งใจเรียนนะ
บล็อกสองค่ะโหติดกันเลยบล็อกหนึ่งสี่หกค่ะ เอ หนึ่งสี่หกค่ะ แล้วก็เป็นประมาณ เอ หนึ่งสี่เจ็ดส่วนขาแนวขาแนวไอด้าไหนไหนไหนขอพื้นที่หน่อยแฟนคลับไอด้าค่ะขาแนวขาแนวขาแนวอยู่ซอยนั้นเลยค่ะอีซูซุใช่ไหมเราเข้าซอยนี้ไปเลย มาประจำบูธแล้วเซเลบดาราตอนนี้มาหลายท่านเลยหลายเหลือเกินนะคะก็ค่ะค่ะค่ะกลางได้เชิญเลยนะคะตอนนี้เซเลบดารามาแล้วประจำที่บูธแล้วมีเสื้อผ้าคอลเลคชันของเขามาให้กับไปเหลือเกินได้ช็อปกันและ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 ด้านล่างนี่คือใครยังไม่ช็อปใครยังรอกันอยู่ใช่ไหมมีป้ายไฟไหนไหนไหนขอเสียงขอเสียงขอเสียงคนที่รอรออีกหนึ่งหล่อของเราอีกหนึ่งหนุ่มหล่อของเรา รอรอน้องเต๋าขอเสียงหน่อยแล้ว ก็ยังอยู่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 นะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็โอ้โหอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้ ระหว่างที่รอเราขอเสียงบ้างตอนนี้ข้างบนเวทีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมของบูธอีซูซุค่ะเจอเจอกับพวกเราค่ะในชาติพิเศษอีซูซุเลดี้ค่ะ ค่ะนะคะอีซูซุเลดี้ค่ะค่ะ ค่ะดิฉันอีซูซุเลดี้บุญกรค่ะ เจอเจอพวกเราค่ะแน่นอนเราก็มีข้อมูลดีๆแถมยังมีของมาแจกเยอะแยะมากมายด้วยค่ะก่อนอื่นเลยค่ะ เราขอออเดิร์ฟกันเป็นกระเป๋านะคะอเนกประสงค์จากอีซูซุเลยสองใบ ใครมีสีน้ำตาลเอ่ยเดินมารับได้เลยค่ะ เราแจกกันจริงๆสีน้ำตาลค่ะ ใครมีในตัวบ้างเอ่ยทำไมต้องสีน้ำตาลคะ เพราะว่าอีซูซุเป็นสาวรุ่นใหม่นะคะ ค่ะค่ะ
ชิปเลยของเรา ชิปเลย
ใช่แล้วค่ะ มาเลยค่ะ ใครมีสีน้ำตาลค่ะ วิ่งมาก่อนเลย เอาละค่ะเราแจกจริงนะ ค่ะแจกจริงอันนี้แค่ออเดิร์ฟเรามีของไงแต่ด้านข้างค่ะมีเต็มเลยค่ะ มีทั้งกระเป๋ามี